กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอ การสรุปธรรมะเป็นธรรมทานของน้องซุงนามสมมุติขอรับ
ข้าพเจ้าซุง นามสมมุติ ได้ฟังธรรมะเรื่องมรรคแปดคืออิหยัง ทุกคนเคยได้ยินแต่บ่เคยรู้ความหมายจักเทื่อ มื้อนี้ซุงมีมาฝาก มรรคแปด ซึ่งเป็นธรรมที่พระองค์พิจารณาเห็นว่าการฝึกฝนปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์นั้น จะต้องประพฤติปฏิบัติในเส้นทางของมรรคแปด ทุกคนเอ๋ย ตั้งใจฟังให้ดี เฮ็ดจิตใจให้สบาย แล้วค่อยพิจารณาธรรมมรรคแปดนี้ มรรคแปด คือธรรมแปดประการที่ทุกคนปรารถนาจะพ้นทุกข์นั้น จะต้องประพฤติปฏิบัติอยู่บนทางเส้นนี้ ธรรมประการที่หนึ่ง ให้เข้าใจว่ามรรคแปดคือหนทางมุ่งสู่พระนิพพาน ประการที่สอง ทำความเข้าใจว่ามรรคแปด เป็นธรรมแปดประการ มีอิหยังแหน่ ให้เฮาทำความเข้าใจและท่องจำให้ดี ธรรมในประการที่หนึ่ง คือ ความเห็นชอบ ธรรมประการที่สองคือ ความคิดชอบ ธรรมประการที่สามคือ การพูดชอบ ธรรมประการที่สี่คือ ประพฤติปฏิบัติชอบ ประการที่ห้าคือ การประกอบอาชีพชอบ ประการที่หกคือ ความเพียรชอบ ประการที่เจ็ดคือ การมีสติชอบ ประการที่แปดคือ การมีสมาธิชอบ ธรรมทั้งแปดประการนี้คือมรรคแปด ทุกคนเอ๋ย ธรรมทั้งแปดประการนี้ เฮาจะต้องฝึกฝนท่องจำให้ได้ แล้วเอาไปปฏิบัติให้เกิดผล ธรรมประการที่สาม พิจารณาให้แตกฉาน ให้เข้าใจในแต่ละหัวข้อของมรรคแปดว่ามีความหมายว่าจั่งใด เฮาสิได้ปฏิบัติตามถูก แล้วรู้ประโยชน์ของแต่ละข้อ เช่น ธรรมข้อที่หนึ่ง ความเห็นชอบ ความเห็นชอบที่ถูกต้องตามความเป็นจริง บ่แม่นถูกต้องตามผู้ใดผู้หนึ่ง ธรรมข้อที่สอง ความคิดชอบ คือความคิดที่ดีและต้องเป็นความคิดที่ถูกต้อง คิดในทางที่ไปในทางที่ดีมีความสุขและจะเจริญได้ ธรรมข้อที่สาม คือวาจาชอบ คือการพูดถูกในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ พูดในสิ่งที่บ่ด่าทอผู้อื่น บ่โกหก ธรรมประการที่สี่ ทุกคนทั้งหลายนั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติตามให้ดี ภายในกรอบศีลห้าขึ้นไป ถือว่าเป็นการประพฤติที่ดี เอาศีลห้านี้เป็นกรอบของการประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ประการที่ห้า การประกอบอาชีพชอบหรือการงานชอบนั้น อาชีพที่ดีต้องบ่เบียดเบียนผู้อื่น บ่ก่อให้เกิดการสร้างเวรสร้างกรรม อาชีพที่ห้ามในบัญญัติไว้ก็คือ 1. อาชีพค้ามนุษย์ 2. ค้าอาวุธ 3. ค้าสัตว์ 4. ค้ายาพิษ 5. ค้าสิ่งเสพติดของมึนเมา ห้าอาชีพนี้ละคืออาชีพที่ต้องห้าม ธรรมข้อที่หก ความเพียรพยายามที่จะฝึกฝนตน ให้ไปในทางที่ดีพัฒนาอยู่เสมอ ธรรมข้อที่เจ็ด สติชอบ มีสติตั้งมั่น ระลึกผิดชอบชั่วดี รู้สึกเนื้อรู้สึกโตอยู่เสมอ รู้กาย รู้เวทนา รู้จิต มีสติตั้งมั่น รู้อารมณ์ความรู้สึกของตนเอง ธรรมประการที่แปด สมาธิชอบ คือการฝึกฝนให้ตนนั้นมีสมาธิตั้งมั่นอยู่เสมอ จะได้มีสติปัญญา มีพลังจิตที่จะควบคุมให้เฮานั้นอยู่ในกรอบของความดี คิดดี ทำดี อาชีพดี และพัฒนาตนเองไปในทางที่ดี ธรรมในประการที่สามนี้ทุกคนทั้งหลายควรพิจารณารู้เหตุรู้ผล ธรรมทั้งแปดประการนี้ ธรรมประการที่สี่ให้ทุกคนทั้งหลายพิจารณาว่าธรรมทั้งแปดประการย่อลงมาก็เหลือ ศีล สมาธิ และปัญญา ธรรมประการที่ห้าทุกคน จงรู้ตามความจริงว่า การย่อธรรมทั้งแปดประการ ความเห็นชอบและความชอบนั้นจะอยู่ในกรอบของปัญญา บุคคลที่มีปัญญาย่อมเห็นว่าอิหยังถูกอิหยังผิด ธรรมประการที่หก วาจาชอบ ประพฤติชอบ อาชีพชอบนั้นประกอบกัน อยู่ในกรอบของขันธ์ห้าขึ้นไป ธรรมประการที่เจ็ด ทุกคนเอ๋ย จงพิจารณาว่า ความเพียรชอบ การมีสติชอบ การมีสมาธิชอบนั้นคือกรอบของสมาธิ เมื่อเราฝึกฝนไปในสิ่งที่ดีแล้วจะก่อให้เกิดความสงบในชีวิต ฉะนั้นแล้วมรรคแปดย่อลงมาก็คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ผู้ใดปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ ก็จะต้องเฮ็ดตามดังนี้
ขอบุญกุศล ในการสรุปธรรมะ เป็นธรรมทานในคราวครั้งนี้ ขอให้น้องซุงนามสมมุตินั้น ได้มีบุญบารมีในการดับเพลิงเจ้ากรรม และขัดเกลา ดวงจิตของตน ให้เข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้า ด้วยเทอญสาธุ